สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาที่เขื่อนอุบลรัตน์ ผมมากับพี่ๆทีมงานอนาถาทัวร์ และ ทีมข่าวสายลุยช่อง7อนุวัตจัดให้ พี่ยักษ์นัดรวมตัวรามคำแหง
วันที่ไปเราจะไปโบสถ์กันกล้านี่ทำไมไม่ได้
กล้าเหรอ ไล่ลงมึงรถราชสีมาขอนแก่นนะเนี่ย
ขอขอบคุณพี่ตั้มบ้านนอกคอกควายคอฟฟี่ พี่คิงและพี่จี๊ดเชฟของวันนี้รอบกองไฟพี่ๆอีสานเขียว
นี่คืออนาถาครับในเมืองไม่กลางครับดูหนุ่มดูหนุ่ม
พี่หนุ่มอนุวัฒน์นอนตรงนี้พรุ่งนี้เช้าเราจะไปลุยงานกัน
งานสบายบอกเรานะ
หมอมากับอนุวัฒน์ไม่ธรรมดาพี่ รถคนไม่มีชาวบ้านมาเลย กลายมีแต่พวกเรา
วงแตกช่วยฮีโร่ มาช่วยปลา ไม่ธรรมดานะครับทีมงานสายเนี้ย
ตรวจเช็คตะข่ายห้ามมีรูขนตะข่ายขึ้นเรือ โหพี่เสก ได้เวลาไปล้อมกำแล้วครับ พี่ยักษ์แกล้งล้มหรอ พี่หนุ่มอนุวัฒน์ จมไปครึ่งตัวแล้วครับ ล้อมกำ พี่จี๊ดตักน้ำออกจากเรือ เก็บผักตบชวาออก ตามด้วยเก็บไม้ออก
รับเลยครับ
พี่กรมประมงรอรับอยู่ด้านนอก
โอ้ยดิบแล้ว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 โทษพี่ ปล่อยนะปล่อยนะปล่อยนะระวังขา โทรศัพท์แตกครับปาก กัดแรงไปหน่อย
พี่จี๊ดสอนผมจับกุ้ง แหมพี่คิง เตรียมไปขนปลาอีกหนึ่งจุด
เรามาเล่นน้ำกัน
เย็นไปหมด แล้วฝนกำลังมาด้วย ดูดิ
เมื่อยขามาก
ไม้ตีไม้ตี
เอ๊ะพ่อใหญ่เนี่ย
ได้เวลาเก็บปลาแล้วครับ นำปลาใส่ถุงแล้วใส่ออกซิเจน
ปากคมนะลองมันกัด
ช่วยกันตักน้ำออก
แต่ละคนสุดยอด ฝึกไว้ก่อนฝึกวิชานะครับ ดูดิเท่ๆตอนขึ้นมา ดูสภาพเรา เรายังไม่รู้ชะตากรรมตอนมาเขายังยิ้มหน้าบานอยู่เลยครับ พอเห็นสภาพ หมด ฟิว
ได้เวลาล้างตัวพี่ยักษ์เช็คว่าน้ำลึกไหม
ขนมหน่อยขนมหน่อยขบวนขยมหน่อย
ขอขอบคุณพี่ยักษ์อนาถาที่พามาเที่ยว